สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาลองว่าวจุฬาน้อยครับ80เซนครับ สีเขียวตองอ่อนพี่น้องอย่างสวยเลยครับ มาชมกันว่าสิขึ้นบ่ครับไป
เดี๋ยวสะท้อนแสงใช่ไหม
เดี๋ยวสะท้อนแสง
ผู้อีปูหลายเด้พี่น้อง มากล เอ้ย ปาด
โอ้ย ข้างหลัง เยื่อนดีกับขึ้นเลยว่าวลำนี้ขึ้นดีครับขึ้นง่าย ก็เล่นจังซี่แหล้วเงิดเหนื่อยเฮ็ดแล้วก็มาล่องล่องแล้วก็ส่งเฮ็ดแล้วก็มาล่องล่องแล้วก็ส่ง ทั้งขายผ้าล่ม โอ้ขึ้นดีครับ ลมก็บ่แห้งปานใดครับลมเริ่มเบา โอ้ขึ้นดีครับ ตัวออกขวาอยู่นิดหนึ่ง ปล่อยบักยาวครับ แล่นดีครับ ขึ้นดีครับ น้องเขียว ขึ้นดีขนาดครับน้องเขียว พี่น้องผูกไว้แต่บ่าย 3ครับผม เชือก แต่ว่าย้อนบ่ยาวนะครับ บ่รู้สิอยู่บ่ จุฬาน้อย 80 เซน โอ้สนุกก็ดังใส่ได้ครับ ย้อนเสือกบ่ยาวปานใดพี่น้อง เสือกกับเส้นบ่ใหญ่ย่านขาด